ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกันเราอยู่กับบ้านมีใน ยูทูบ เจ้าอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมบรรยากาศแนวนี้ยังบ่ทันหกโมงเช้ายังบ่ทันหกโมงเช้าประมาณตีห้าครึ่งตีห้าสี่สิบพี่น้องผม อ่ะ มาผมมาเจอกับตลาดเช้าบ้านบ้าวมีเนาะครับเนาะอันนี้เพิ่นบ่ต้องห่วงเพิ่นบ่สนเวลากับไผอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นมาแต่ตีสี่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาไว้ขายไว้พี่น้องผม อืมปลาพุ่นเก่าก็บ่ทันกายเด้เดี๋ยวนี้ ปิ้งกบหอมๆ ปิ้งกบหอมๆไม่ละสี่สิบจึงจึงจัดไปหมกอีหยังคุณแม่
หมกปลาซิวหางแดง
หมูปลาซิวหางแดงอ่ะบื้อหางแดงชั่วตัวมันปลาซิวแก้วตัว
บ่ว่าแม่
ปลาแปบผู้ใดบ่เคยเห็นปลาแปบปิ้งเราฝ้าวมาเอา คุณพ่อเราได้หยังแปลกๆมาบุมื้อนี้
ปลาคอใหญ่
โอ้ยปลาคอใหญ่จับแห้งบ่ได้มันสิดิ้นอืมบักเอฟบักเอฟบักเอฟ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดบ่ตัวนี้จักบาทเฮ้ยเจ็ดขีด เจ็ดสิบบ่
แม่ว่าสิขายเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับโตขีดละสิบแม่นแม่น มาแล้วครับทุเรียนภูเขาไฟเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะขายราคาถูก
แล้วเราต้องสงครามพร้อม
อืมมันสงครามไปยังไงล่ะบุนี่มือขึ้นก็ได้ ยิงกันหรือเก่าเขามาสิไปฟังเนาะ
เยอะจ้ะมันก็บ่หยุดเดี๋ยวมันก็
นี่ละ นิสัย บักหุ่นเทิงพ่อเทิงลูกมันเป็นแนวนี้จำไว้ เทิงพ่อเทิงลูกนั่นแหล้วเห็ดไข่แม่แม่งามๆจ้าแม่ค้าคนเดิมคนเก่าคนสวยของเฮา เห็ดตาโลนี่เก็บเองบ่ เห็ดตาโล หลายทางหลายนั่นแต่ว่าเขามันมันนิสัยมันตอแหลมันก็ปิดข่าวของมันเองนั่นแหละ
สนใจดอกภาษีใช่ไหม
อืมแต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้เกิดละเฮาก็ จริงๆเฮาควรที่เด็ดขาดเอารวดเดียวให้จบภายในคืนนี้เลยก็ได้อยู่เด้แต่คือบ่เฮ็ดบุญนี่ คำสั่งมั้ง คำสั่งคำสั่ง อืมเอา อืมเฮ็ด แบกกระดิน
จี้แล้ว
คนเจ็บพี่น้องคนว่าแม่นหมดมื้อนี้คนว่าแม่นหมดได้หยังไม่จุก
ได้หมูได้ผัก
คนว่าแม่นหมดเดี๋ยวเฮามาตั้งหลักอยู่หม้องนี้เฮามาตั้งหลักอยู่หม้องนี้ พูดนะคนพูดพระคุณเจ้าก็ได้ ตลาดแบกกฐินที่สวยงามที่สุดในโลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตลาดแบกกฐินที่สวยงามที่สุดในโลกอยู่บ้านบ้าวมีอยู่ที่บ้านสร้างๆตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรพี่น้องผมมาตำกันได้ทุกเสาร์วันอังคารเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเป็นต้นไป แล้วพี่น้องสิพ่อตาแนวที่พี่น้องอยากได้ กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีตัวลูกพี่เราสโลแกนของเราเราว่าจังซั่นเด้ กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีทอดให้เห็นใหม่ๆเลย อยู่นี่ตลาดใกล้เรายังคนใหม่ๆอยู่นี่ลองมึงตี นี่ หนึ่งหมอเนาะครับนี่เขาเอิ้นนี่ไก่หนึ่งหมอเป็นไก่บ้านเลยครับเด้อเป็นไก่บ้าน ศพละเท่าไหร่เศร้า
ตัวละเศร้าจ้า
เศร้าปานใดฟรี
เศร้า
เศร้าปานใดฟรี
เศร้าหนาเศร้าหลังเลยค่ะ
อ่า บ่มีผู้ใดมีข้าวหุงขายบ่ฮะ ลาบใหม่ๆอืม ลาบไก่ใหม่ๆเลยพี่น้องพุ่นนะ
อ่อนเอาลาบนี่
อือหือ ก้อยปลาดุกกับใหม่ๆสังเกตอันนี้เราเราสิเบิดก่อนหมู่คันเว้าเพื่อนว่าคันเฮาจับแล้วเฮาบ่เอารับรองบ่หยัง ตุนหม้อเปียร่อนๆ อืม ปลอดสาร
ปลอดสารพันเปอร์เซ็นต์ ผักงาม
ปลอดสารครับเพื่อน อืมบักแตงปลูกเอง แตงปลูกเอง
ปลูกให้หน้าก็ได้กินพี่น้องเอ้
อืม
ยเศร้าบาทใหญ่
อืม อืม ห้าบาทได้สองกิโล ยอดบักจึงๆ อืม
เอาไว้หนึ่งข้างหลัง
ห้า
เอากำเดียวน่ะ
สิบบาทปานได้ฟรีกันหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิไปดูก้นซั่นบ่เพิ่นก้นมาให้แล้วหิบเอาเป็นหยังพี่น้อง นี่ก็ปิ้งใหม่ๆเนาะครับมาหาเนาะ ปิ้งใหม่ๆเลย เว้ยหน่อไม้ต้มกับบวบ ยังไปฝึกวิชาเอามือจุ่มน้ำน้ำมันร้อนๆอยู่เดี๋ยวนี้บ่ทันประสบความสำเร็จบ่ทันกล้าเดี๋ยวบ่าวอ่าเดี๋ยวน้องตัวสิบอกว่า บ่ได้เอามือคนมาขายเด้บ่สิว่าอยู่ อืม แซ่บๆพี่น้องผม แซ่บๆโลละร้อยหาไสได้ถูกปานได้ฟรี อืม เสียผ้า
อ่าวันนี้
กูก็ยากกูก็
เสียผ้าหน้าแพรเฮาก็มาเนาะครับเนาะนี่จึงๆของผู้เฒ่าของคนหนุ่มของวัยรุ่นมีเบิดนะครับนะอย่าว่าบ่มีนะบ้านบ่าวมีนี่ ถึงสิเป็น ตำนานระดับหมู่บ้านแต่มันก็คือตำนานพี่น้องผม เดี๋ยวนี้แม่นุกเบิกไปประมาณบ่อยากเว้าว่าหลักหมื่นเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ หลักหมื่นเหรียญของบ้ามีบ่เป็นหยัง ปลดมาแล้วอีก สามสี่ เดือนก็ได้ท่าได้คือเก่าพี่น้อง หมู คำว่าหมูสู้รถบ่ได้มาเพราะโศกซอยคำว่าขามือละสองตัวบ่ได้มาเพราะโศกซอยคำว่าขายชั่วโมงเดียวเบิดก็บ่ได้มาเพราะโศกซอยเพิ่นขายชั่วโมงเดียวอีหลีถ้าเบิ่งเด้อแม่ออกพอออกเพิ่นใส่บาตรแล้วเพิ่นสิย่างมาหุ่มปานแจกฟรีพี่น้องผม ได้หยังเนาะสร้างหน่อยพวกเฮา หมูนั่นป่วยเว้าแล้วไปจังใดบุนี่ซื้อหมูแล้วไปข้อดีก็คือบ่ต้องใส่สู้รถเนาะครับเนาะ เฮ็ดลงน้ำลาบก็ลาบคนลาบใส่พริกข้าวคั่วแซ่บเลย หมกไก่ของแม่ใหญ่วิว กะยังเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมอืม
ไม่รู้เฮ็ดจักบาท
โอ้ฟังนี่ลืม เอาไอ้นี่ก่อน ขี่ม้าอยู่ไส ฮะ ย่างเขาไปเหยียบสัมบ่ เอาไหมคุณแม่ <laughs> เอาใส่ถุงไปนะ เดี๋ยวมาเอาเจียวขอดอเสียวมาให้ดอก อืม
ให้น้อยก็เป็นเพื่อนพี่
บักแตง บักแตงหน้าบักแตงธรรมชาติบักแตงปลูกเอง
แกงหน้าบักแกงให้ก็ว่าแน่สู
พันสม
กบไต่มาบ่นี่
จ้า
จักบาทบุ
ห้าสิบเพิ่นเอาแล้ว อันนี้ละห้าสิบบาทนี่นะ
อืมเพิ่นเอาแล้ว
เออ เรียบร้อยละค่ะ
กบหน้า
ตบนาตัวสิบบาท
หมกหยังแม่ใบ
หมกไก่หมกเนื้อไก่นะคะ ไม่ใช่โครงไก่
บ่บ่แม่นโค้งไก่เราใส่เนื้อมันแต่แกงใส่บักโตน แกงไก่บ้านใส่บักกะโตน อืม เฮ็ดเฮ็ดไข่ก็มาเฮ็ดไข่ก็มาเศร้าบาทถาดบักใหญ่ อืม ลาบไก่บ้าน ลาบไก่บ้านอันนี้ของแท้ก็คืออ้อมเขียดอ้อมกบของเฮานี่เองอ้อมกบหน้าไม่ไม่เนื้อเนื้อเน้นเน้นข้าวโพดปลูกเองก็มาหัวเชียงไก่ปลูกเองบักเชียงปลูกเองเชียนคูนปลูกเองฟักเอง อืมตัดเองข้าวมันไก่เฮ็ดเองว้ายไกลแล้วพระคุณเจ้าพี่น้อง พระคุณเจ้าไกลแล้ว ผัดกะเพรา
ไข่ปูแน่น
ผัด
ผัดกะเพราค่ะ
ของ เจ๊สม อู้ยกะเพราไหมกะเพรางามๆขัวไก่
ขั่วไก่
ขัวไก่ของแม่ผู้ใหญ่ ปนของแม่ผู้ใหญ่
แมน
ของคุณแม่ผ้าก็คืออ้อมไก่
อ่อมไก่อ่อมไก่บ้านเรา
อืมเพิ่นมีอ้อมไก่บ้านมื้อนี้พี่น้องคุณแม่ผ้าอ้อมโบราณโบราณแล้วก็มีแกงเห็ด
เออ
แล้วก็มีแกงเห็ดมาเอาเหลืออยู่ถุงเดียวสุดท้ายของคุณแม่สังขยาแล้วก็บะหมี่หมูแดงสิขึ้นต้องขึ้น มันต้องเป็นตำนานของบัดสร้างเพราะว่าหยังเพราะมีเจ้าเดียว สังขยา แล้วก็บะหมี่หมูแดงของเรา ต้องเป็นตำนานเนาะพี่น้องเนาะนี่ มาเอา ครับหน่อไม้ต้มอ้อมบักหอยของเจ๊น้อยคนสวย อืมบักแตงเขาเอิ้นบักแตงตุลานหรือบักแตงโบราณก่อน
บักแตงบ้านเสียงโบราณ
นี่บักแตงโบราณเป็นแนวนี้เห็นบ่นี่
เสียงเขาโบราณ
แตงขาวโบราณเป็นแนวนี้
เสียงโบราณ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเรารังสรรค์เองดิเราบ่ได้ไปซื้อมาเราเอามาเฮ็ดเมื่อขายต่อ
ทุนเด็กค่าค่าปลูกก็มี
อืม นี่คือกันนี่ ใครเพิ่นก็ยังเลี้ยงเอง คิดเบิ่งเอาพี่น้อง ของสองพี่น้องนี่เป็นธรรมดาเด้ครับปลูกเองเอาไปปลูกต่อได้เด้คันเอามาแนวนี้ หืม โอ้มันซื้อไปปลูกมันซื้อไปขยายพันธุ์ต่อค่าใหญ่ ค่าใหญ่ค่าโบราณของเฮา บักพริกข้าวคั่วบักฮวงโอ้ยคนเต็มพี่น้องเอ้ยคนเต็มคนเต็ม อืม ตลาดเช้าตลาดแบกกะดินบ้านบ้ามีบอกแล้วว่ามันสุดมันจึง มาแล้วทอดมาแล้วปงว่างเบิบพี่น้องผมจวด อืม คำมาพี่โอ้ เสียงซีนก็มาพี่น้องมื้อนี้ เสียงซีนก็มา กินพอหายอยาก
เอาละเอาจัดการไปเลยลูก
สันโอ้ต้องทางงัวกลางนิดหน่อย นี่ละซีนงัวกลางเบิ่งเอาพี่น้องผู้ใดบ่ฮู้อาจสิว่า บ้ามีโอกโลกเอกเลขเว้ามันอยู่ในระหว่างงัวน้อยงัวใหญ่มันก็มีงัวกลาง อืม อืมเนาะ เสือไหม ความมันแข็งมันอ่อน ตับเหลี่ยมๆอืม
โอ้ยอดเข้าไปเนี่ย
ปลาไหลเตะ อืม สิ้นบาทของเราอันตัวนี้ตัวไหนก็ครับร้อยแปด เว้ยร้อยห้าสิบบาทปานใจฟรี อืม สร้อยให้พร้อมอันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่เอิกง่ายๆมื้อนี้เอิกง่ายๆ เอาไป ตรวจจับไป ทุกเสาร์วันอังคาร ยุติบัติสร้างตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรบามีความลาภาจากพี่น้องไปก่อนสิไปขอติดสถานการณ์ไทยอ่ากัมพูชาชายแดนเอา เจอกันมื้อนี้เกาะติดกาเบิดมื้อแน่นอนโดยส่วนตัวบ้ามีบ่เสียกับเขมรมันสิเศร้า อืม ขอบคุณครับสวัสดีครับ